เจนนิเฟอร์ คิ้ม เปิดตัวลูกสาว ช็อกหนักไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้ โลดแล่นอยู่ในวงการมาครึ่งค่อนชีวิต ทำมาแล้วทุกบทบาทหน้าที่ สำหรับนักร้องดีว่ารุ่นใหญ่ เจนนิเฟอร์ คิ้ม แต่ก็ยังไร้ข่าวดีเรื่องความรักสักที เพราะอายุก็ปาไปเลข 5 แล้ว แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ ต่างอึ้งไม่น้อย เมื่อ เจนนิเฟอร์ คิ้ม ได้ควงนักร้องสาวเสียงเท่ ซานิ นิภาภรณ์ มาเปิดตัวเป็นคู่ซี้แม่ลูก ในรายการ ฮัลโหล ซุปตาร์ โดยเจ๊คิม ให้เหตุผลว่า ตัวเองชื่นชอบในความทะลึ่งทะเล้น ขี้เล่น แต่จิตใจดี และมีสัมมาคารวะ จนยกตำแหน่งให้เป็นลูกสาวในฝันซะแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองสาวนั้นเก่ง แถมอารมณ์ดีสุดๆ ใครอยู่ใกล้ๆก็ยิ้ม และหัวเราะตามตลอด